ตีหนึ่งครึ่ง
ค่อยๆอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งตามน้
จะเปิดตอนอันนี้
อ๋อไม่นะว่าเราต้องวิ่งแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันวิ่งตามมานะค่อยๆวิ่งตามขอโทษจี
ทางไหนต่อ
ตามมาตามมาตาม
โทษทีค่ะ
ฉันจะเรียนปริญญา
ขอโทษทีนะคะ
อาจารย์ขอโทษนะคะ
กูนี่อยากเห็นเวทมนต์มากเลยอะ
ไปนะเดี๋ยวหลงนะรอหน้าประตูนะ
โรเบิร์ตนายไปเรียนด้วยเหรอ
ใช่
ก็เรียนเนาะ
ทำไมนายพูดเหมือนฉันไม่เอาความรู้อะไรเลยบัดดี้
นายบอกว่านายขี้เกียจนะ
คนที่พูดคือนายนายขี้เกียจนายเป็นคนบอกฉัน
นายบอกว่านายขี้เกียจเหมือนฉัน
นายบอกก่อน
นายพูดตามนะ
หมายถึงเรื่องอื่นน่ะ
นายไม่ขี้เกียจ
โอเคตามไมเนอร์มาเร็วทุกคน
ถ้าฉันไปเรียนฉันก็ไม่จบสิ
อันนี้พวกนายไปเรียนแปลงกายกันใช่ปะ
ใช่เยอะมากแล้วเราต้องเข้าแถวดีๆนะมา
อันนี้บทที่สอง
เวทมนต์ต้องพูด พูดยังไง คือพูดแล้วแบบ
เออ
คาถาจะออกมา
ไมเนอร์ขอนะเข้าแถวแล้วก็อย่าเพิ่งคุยกันนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามเรียน
ก็ไมเนอร์น่าจะปวดหัวนะ
โอ้โห จะพอเรียนไหมเนี่ย
นี่นายเดินชนฉันน่ะ
ไม่อยากจนหรอก
ไปไหนโทษนะเจน
สวัสดีค่ะไมเนอร์
เรียนเจน
สวัสดีค่ะ
นายเดินชนเขาเหรอเมื่อกี้
เขายิงเก่งกะ
เธอต้องใส่ชุดคลุมนะ
ใส่ชุด
อาริสเธอต้องใส่ชุดคลุม
ชุดคลุมนะ
กูไม่แปลเข้าแถวดิ
ขออนุญาตค่ะสาร
คุมเข้าเลย
ไม่อยากเรียน
คือเราต้องใส่สีเขียวที่สุด
กันเหรอครับ
กูจะได้นัวยาวเลย
เอาฉันมาเรียนทำไม
รักความรู้ครับรักความรู้
เข้าแถวดีๆไปฝั่งโน้น
โอ้โหสัตว์
โอเค
โต๊ะพอไหมเนี่ย
กุมมี่
กูชิงนั่งก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
กุมมี่มายืนนี่
ยืนเข้าแถวก่อนไหม
เธอเออนั่งเลยเดี๋ยวฉันยืนให้ฉันเสียสละ
เออมีที่นั่งมีว่างอยู่สามารถไปนั่งได้เนี่ยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอ่าตรงนั้นมีที่ว่างหาที่นั่งหาที่ว่างนะ
ใครอ่ะ
เออมีสองตรง
นั่งได้ได้หรือเปล่า
เร็ว
ใช่
สวัสดี
คนที่ชื่ออะไรนะ
เธอเป็นเด็กใหม่หรือเปล่า
มันมีที่ว่างอยู่นี่
จ้าจ้าเพิ่งมา
ฮะ
เพิ่งมา
ไม่นายนั่งคนเดียว
อะไรนะ
เด็กใหม่นั่นแหละ
ได้ไหม
เธอชื่ออะไรเหรอ
โจเคมุลเลอร์
ชื่ออะไรนะ
โจเคมุลเลอร์
โจเค
ถูกต้องหูดีนี่นะ
โจเคโจเคมุลเลอร์ฉันชื่อว่าโรบิน่าเรียกว่าโรบินก็ได้
ขอนั่งด้วยคนนะ
โอ้ยทำไมชื่อเรียกยากจังอ่ะ
โรบินไงโรบินอ่ะ
อาเกนโรบินอ่ะ
ฉันก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน
แล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
ฉันแค่ไม่รู้สิ
อีกแล้วเห็นเป็นตัวตลกอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว
สวัสดีขอนั่ง
ฉันก็แค่ขำเฉยๆนะ
มีแต่เพื่อนชอบแกล้ง
ว่าไง
ไม่มีเพื่อนดีๆสักที
ฉันแค่แนะนำตัวเองฉันแกล้งเธอแล้วเหรอ
นี่แล้วจะหยุดแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
อ๋อมาใหม่
น้ำตาไหล
ยังไงนะ
ฉันทีน่านะ
ไม่มีใครเป็นเพื่อนดีๆสักคน
ฉันเป็นเพื่อนที่ไม่ดีตรงไหนฉันยังไม่ได้แกล้งนายเลยนะ
แล้วทำไมพูดมันต้องยิ้มด้วยอ่ะทำไมต้องหัวเราะเยาะกันด้วยอ่ะ
ฉันไม่ได้หัวเราะเยาะนายนายกำลังเข้าใจผิดแล้วนะโจคุณอะไรนะมุลเลอร์
แล้ว
นายชื่ออะไรนะ
โจเคมุลเลอร์
โจเคมุลเลอร์โจเคมุลเลอร์ชื่อนายเรียกยากกว่าฉันอีก
การเรียกโจเคเฉยๆดิ
โอเคโอเค
ไข่ไว้เฮียคนนี้ไข่ไว้สัตว์เสียงไม่คุ้นเลยเฮ้ย
นั่นแหละ
เออ
เราจะได้เรียนกันตอนไหนอะป๊า
น่าจะหลุด หลุดทุกคนอ่ะเฮียเจอเสียงไอ้โจเคมูกูหลุดทุกคนอ่ะ
มาอาจารย์น่าจะสอนแล้วเดินมา
เข้าเรียนมานานหรือยังอ่ะ
อะไรนะนายถามฉันว่าอะไรนะ
ถามว่าเข้าเรียนมานานหรือยัง อยู่มานานหรือยัง
เออ
อ่ะสวัสดีได้ยินไหม
ตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะอาจารย์สอนแล้ว
ได้ยินค่ะศาสตราจารย์
แล้วเขาสอนแล้วเราจะคุยกันไม่ได้หรือไงไม่ต้องตอบก็ได้คนอื่นตอบเขาคนอื่นเขาตอบให้หมด
แต่นายถ้านายพูดอะไรช่วยกระซิบด้วยนะเดี๋ยวศาสตราจารย์เขา
ก็นี่ไงกันรีบได้ยินกันสองคน
ขอเสียงทั้งห้องหน่อยสิ ได้ยินไหม
อ่าได้ยินค่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ศาสตราจารย์ ได้ยิน
เห็นหรือเปล่าว่าคนอื่นตอบให้หมดเราไม่ต้องตอบเลยเห็นไหม
โอเคฉันเข้าใจแล้ว
อ่ะอีกแล้วหัวเราะย่อกันอีกแล้ว
นี้เคยเรียนคลาสแรกไปแล้วหรือยัง
ไม่ฉันแค่ฉันแค่ขำ
เคยแล้วค่ะศาสตราจารย์
แล้วทำไมต้องขำคือมันคุยกันดีๆไม่ได้หรือยังไง
ยังไม่เคยไหม
อาจจะมีบางคนที่ยังไม่เคยเรียนคลาสแรก
หัวเราะเยาะเขาทำไมอ่ะหัวเราะเยาะกันทำไม
งั้นคนที่ยังไม่เคยเรียนลุกขึ้นยืนให้ฉันดูหน่อยสิ
ปวดหัว
นิสัยไม่ดี
นะเอาฉันฉันผิดอะไร
กี่คน
หัวเราะเยาะคนอื่น
ไม่ใช่ นายเคยเรียนหรือยัง
คนนี้ไม่เคยเรียนยืน
ศาสตราจารย์เขาถามน่ะนายยืนสิ
อะไรถามเขาถามว่าอะไรนะ
แต่มันมาเถียงกันศาสตราจารย์ถามว่าใครยังไม่เคยเรียน
เมื่อกี้เขาถามเขาถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
จบคลาสนี้ เดี๋ยวทวนคลาสแรกให้เพราะว่า
ชิบชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
บทที่สองที่เราจะเริ่มเรียนกัน
ยืนดิเฮ้ย
บทที่สองเนี่ย
ยืนดิ
บทที่ออกสอบ
ไม่ใช่ก็มันไม่ยอมยืนเนี่ย
นายต้องรอจังหวะดีๆแล้วค่อยไล่เวทตัวอี
ยืน
เอาเป็นว่าเหมือนคลาสนี้เป็นการติวข้อสอบแล้วกันนั่งลงได้
อ้าวพอยืนให้นั่งอะไรวะน่ะ <laughs> ไอ้ยี่กูหลุดตามเลยไอ้สัตว์
ขอบคุณครับอาจารย์
กูยืนแล้วแต่มันยืนไม่ได้
ส่วนใครส่วนใครที่ยืนอยู่ก็ยังมีโต๊ะที่มีที่ว่างอยู่ ไปนั่งได้
นี่แสดงว่าอยู่มั้งแต่วันแรกมีเพื่อนเยอะกันดิ
ถ้าพูดก็เบาๆหน่อยก็ได้นะเซริเทริน
สมน้ำหน้า
งั้นเปิดหนังสือ
ไม่ใช่หมายถึงสลินทลินสมน้ำหน้าโดนว่าไง
ไปที่หน้าที่สิบสอง
เฮ้ยดังหนังสือหนังสือเล่มไหน
ทวนความรู้กันหน่อยทวนความรู้กันหน่อย
หนังสือเล่มไหน
ถ้าอยากจะตอบยกมือยืนขึ้นบอกชื่อตัวเองแล้ว
หนังสือเล่มไหน
แล้วก็หาฉันก็หาเหมือนกันอ๋อนี่ไง
สมการการแปลงร่างที่เคยสอนที่
โอ้ยศาสตราจารย์ไม่รอกันเลยวะเฮ้ย
W คูณด้วย C สามารถใช้ยังไงในสูตรของสมการตรงนั้น
เล่มสีอะไรเล่มสีอะไร
เล่มสีเขียวที่มันเป็นรูปลูกกระตายไงอ๋อนายบื้อหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หน้าหน้าที่เท่าไหร่นะ
สิบสอง
ตอบ
หน้าที่สิบสองดูเลขหน้าตรงไหนอะ
สมการคือ W คือไม้กายสิทธิ์ที่เราใช้ค่ะ ส่วน C คือสมาธิของผู้ใช้
โอ้โห เพิ่งมาเรียนเพิ่งข้ามไปหน้าสิบสองจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
หารด้วยเอ่อโอเคค่ะ
ไม่ไม่
อ่าหนูต้องพูดต่อไหมคะ
ใช่ใช่ขอโทษที
หาร
ศาสตราจารย์จะทะลึ่งจี้กูได้สัตว์
V A ค่ะ V คือภาวะไร้ระเบียบค่ะ ส่วน A ก็คือน้ำหนักของวัตถุค่ะ และนำไปคูณด้วย C หรือ Z อีกทีค่ะ คือตัวแปรตัวแปรอื่นๆค่ะ จะเท่ากับการเปลี่ยนร่างที่เราตั้งใจไว้ค่ะ
ถูกต้องหนึ่งคะแนนสำหรับบ้านซิลิเทรินนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
นี่เราถูกเล่มหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนที่เขาอ่านเลยวะ
หน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหน้าเจ็ด
โอ้แล้วบอกสิบสองเมื่อกี้
ก็ตอนแรกอาจารย์บอกว่าสิบสองอะ
โอ้ยตกใจหมด
โอเคอยากให้ทุกคนเนี่ยจำสูตรนี้ไว้เนื่องจากในข้อสอบจะมีถามเป็น
อ่า
สมการว่าสมการตัวนี้แทนค่าด้วยอะไรสมการตัวนี้แทนค่าด้วยอะไรนะ
อ๋อ
แล้วก็
สมการ
อย่างหนึ่งที่ต้องออกสอบแน่ๆคือหน้าที่สิบเอ็ดลองย้อนลองเปิดย้อนกลับไปก่อน
หน้าที่
Animagus หรือ Animagi จะมีการถามว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วก็การเป็น Animagus นั้นเคยลงลึกไปแล้วในคลาสแรกว่าสามารถเป็นได้ยังไงหรือว่า เป็น Animagi เนี่ยคืออะไร
โอ้ยเดี๋ยวก็ต้องนั่งเรียน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Metamorphmagus สามมีความสามารถอย่างไรแล้วก็สามารถได้รับความสามารถมาได้อย่างไร
ศาสตราจารย์เขาจะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย
ข้อสอบจะประมาณนี้แต่ part ที่สองที่เราจะเรียนกันเนี่ย
กูอ่านไม่ทันแล้วเนี่ย
จะเริ่มจริงๆคืออยู่ในหน้าที่สิบสี่
ศาสตราจารย์เขาจะ
ฉันอยากให้พวกเธอเนี่ย
คืออ่านไม่ทันเลยอ่ะอ่านไม่ทัน
หน้าสิบสองอ่านเอาเอง แล้วก็จดสรุปเอาเองแล้วก็
ศาสตราจารย์เขาจะรีบไปที่หมวดที่สองไงนะต้องไปตามอ่าน
จะมีออกข้อสอบแน่นอนอย่างน้อย ข้อหนึ่ง
แล้วเรียนรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
หน้าที่สิบสี่เปิดไปหน้าที่สิบสี่เลย
ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะฉันเคยเรียนมาแล้ว
ช่วยพูดดังๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มันจะเสียงดัง
เอาล่ะเรามาคุยกันเรื่องวันนี้หัวข้อ topic ก็คือ พื้นฐานการร่ายแล้วก็ข้อห้ามทั้งห้าข้ออย่างที่อย่างที่พวกจะเห็นกันห้าข้อข้อห้ามทั้งห้าข้อนั้นมี
กลัวคนอื่น
อาหาร
ศาสตราจารย์อย่างรีบเลยอ่ะ
พลังเวทมนต์ ความรักชีวิตแล้วก็ความรู้
ไอ้เหี้ย
ซึ่งห้าข้อนี้เนี่ยถูกบัญญัติโดยกระทรวงเวทมนต์ซึ่งจะสามารถนำมาสอนกับเด็กๆที่เรียนชั้นปีที่หนึ่งหรือว่าชั้นปีต่อๆไปได้
ทำไมเขาไม่บอกให้ดูตามสักนิดว่าแบบเว้นช่วงหน่อยอ่ะ
เอาล่ะเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกเลยคืออาหารอาหารในที่นี้หมายถึงว่าอาหารที่เราสามารถกินแต่ไม่ได้นับเครื่องดื่มนะ
เจ็ดแม่
หมายถึงเช่นพวกแอปเปิลเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกผักหรืออย่างนี้อะไรก็ตามเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าสสารภายในที่อยู่ภายในที่อยู่ภายในอาหารได้ไม่สามารถจัดเรียงโมเลกุลใหม่ได้ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย
ตายกูตาย
ต่อมาก็คือพลังเวทมนต์เนื่องด้วยพลังเวทมนต์เป็นพลังอำนาจที่อยู่ในตัวเราเราไม่สามารถเปลี่ยน พลังเวทมนต์ได้โดยฉับพลันไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามอย่างเช่น
โอ้
ฉันเสกคาถาหนึ่งไป แล้วมันตรงตัวอยู่แล้วว่าคาถานี้จะออกมาเป็นสีนี้เธอไม่สามารถเปลี่ยนสีของคาถานั้นได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามเนื่องจากที่ว่าพลังเวทมนต์เนี่ย เป็นพลังเดียวกับที่ใช้กับวิชาแปลงกายซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ขอให้จำตรงนี้ไว้เลย อย่างที่สามความรัก
เจ็ดแม่
ความรักเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีเลยว่ามันเป็นนามธรรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นความรู้สึกที่เรามีต่อกันนั่นเอง
ให้กูมานั่งเรียนหนังสือ
ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เรามีต่อพ่อความรักที่เรามีต่อแม่หรือว่าความรักความห่วงใยที่เรามีให้เพื่อนกันนั่นเอง หน้าที่สิบหกหัวข้อต่อไปเลยนั่นก็คือชีวิต
เขาไม่ถามนักเรียนเลยเรื่องไงว่าเข้าใจหรือเปล่า
อย่างแรกเลยที่จะพูดเลยก็คือว่าเราไม่สามารถเนรมิตชีวิตได้แต่ก็มีข้อยกเว้นในบางคาถาอย่างเช่นคาถาเอวิส
คือรีบจัดเลยอ่ะ
นายก็ยกมือสิแล้วก็ถามศาสตราจารย์น่ะ
ที่สามารถเสกนกออกมาจากไม้กายสิทธิ์ได้
มันมีคนไม่เข้าใจตั้งเยอะแล้วทำไมต้องเป็นคนยกด้วยอ่ะให้คนอื่นยก
ซึ่งข้อยกเว้นนั้นยังไม่สามารถอธิบายได้ในปัจจุบันว่า
ก็
ดิ
เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเสกชีวิตออกมาจากไม้กายสิทธิ์ได้ซึ่ง
นายไม่เข้าใจนายก็ต้องยก
คือปกติโอ้โหไม่ถามกันเลยว่าแบบเอ้ยเข้าใจไหมทันหรือเปล่าโอ้โหใส่ยับเลย
มันไปหลักมันไปขัดกับกฎข้อห้ามที่เราไม่สามารถเสกตรงนั้นได้ ซึ่งไอ้กฎข้อห้ามตรงนี้จะรวมถึงที่ว่าเราไม่สามารถเสกคนตายที่ตายไปแล้วทั้ง วิญญาณทุกอย่างเขาหายไปหมดแล้วให้กลับมาเป็น
ยัดเป็ด เฮ้ย
คนที่มีวิญจิตใจแล้วก็มีวิญญาณที่ปกติหรือว่าทุกอย่างเต็มร้อยเหมือนเป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริงๆ
แม่งปลอมตัวเป็นศาสตราจารย์เปล่าวะ
หรือเราไม่สามารถเสกรูปปั้นมังกรให้กลายเป็นมังกรตัวจริงๆได้ อย่างที่ห้าความรู้ ความรู้เป็นสิ่งที่ต้องขวนขวายเอาเอง ไม่สามารถใช้พลังอำนาจเวทมนต์ในการได้มันมาได้
โอ้ยเฮีย ตายแล้วกู
ก็คือเหมือนเธอกินอาหารเข้าไปเยอะๆ เธอก็ได้ยิ่งรับสารอาหารเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ความรู้ก็เหมือนกัน ถ้าเธอไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลย สารอาหารที่เธอจะได้ก็คือไม่มีเลย
ถูกตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยพูดไม่รอกันเลยอ่ะ
ประมาณนี้อ่ะถ้ายกตัวอย่างในหนังสือก็คือประมาณว่า
ไม่มีอะไรเข้าหัวสมองเลยเนี่ย
เมื่อเธอเรียนภาษาจีนเธอก็จะรู้ภาษาจีน
นายก็บอกศาสตราจารย์สิว่าให้ช้าลง
ไม่แล้วเธอได้ยินเรื่องไงเธอแบบเธอทันเรื่องไง
แต่ เมื่อเธอไม่เรียนมัน เธออยากรู้ภาษาจีนอ่ะ
ฉัน
เธอไม่สามารถใช้พลังอำนาจเวทมนต์
ก็ไม่ทันเหมือนกันเห็นหรือเปล่าล่ะแล้วทำไมไม่ยกอ่ะ
ได้ในการที่
ฉันขี้เกียจ
ก็ยกดิ
ฉันจะต้องรู้ให้ได้
ยกนะฉัน
เออเห็นหรือเปล่าก็ยกดิ
อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้
ไม่
ยกดิ
ส่วนสิ่งที่ฉันจะอธิบายต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ออกสอบแล้วไม่มีในหนังสือ ขอให้พวกเธอปิด
อ๋ออ๋อ
โอ้
หนังสือ
ข้อสอบเหรอ
โห
แล้วตั้งใจฟังให้ดี
เปิดก็ไม่ได้ช่วยเลยเมื่อกี้บอกให้
แต่เดี๋ยวก่อน ฉันขอถามคำถามหนึ่งก่อนก่อนที่จะไปต่อ
ศาสตราจารย์
ใครที่จะตอบ ยกมือขึ้น
ถ้าสมมติจี้มาทางนี้นะโอ้โหมีเครื่องอ่ะบอกเลย
บอกชื่อตัวเอง แล้วพอฉันเรียกถึงจะตอบได้
ถ้าไม่ย้ายบ้านก็ย้ายโรงเรียนเลยอ่ะทีเนี้ย
ทำไมความรักถึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
สอนเรื่องเวทมนต์ถามเรื่องความรักปวดหัวเลย
ถามอะไรยากจังเลยศาสตราจารย์หนูอายุแค่สิบสี่จะไปรู้ได้ยังไง
เอ่อขออนุญาตตอบครับ มาร์คจากบ้านเรเวนคลอครับ
อ่ะ
ไอหานี่โชว์ฉลาดอีก
เพราะความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้กระทั่งใช้น้ำยาเสน่ห์ก็ตามครับ
แม่งฟังทันได้ไงวะ
เรเวนคลอหนึ่งท่าน
มันฟังทันได้ไงวะเฮ้ย
ขออนุญาตเสริมจากเพื่อนนิดนึงได้ไหมคะศาสตราจารย์
ขอบคุณครับ
ได้เลยคุณไมเนอร์
ไมเนอร์จากบ้านกริฟฟินดอร์ค่ะ เพราะความรักเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ค่ะ
อ่าขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่บริสุทธิ์
นี่มีเพื่อนสนิทหรือเปล่า
ความรักมันหลายรูปแบบอะค่ะไม่ว่า
อะไรนะ
มีเพื่อนเคยแบบว่าไปในป่าลึกๆหรือเปล่า
จะเป็นความรักที่เรามีต่อเพื่อน มีต่อศาสตราจารย์มีต่อพ่อหรือแม่
อ๋อแน่นอน
โดนทำโทษยังไงบ้างอะ
หรือสิ่ง สัตว์ทั้งหลายอะค่ะมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ไม่สามารถมีอะไรมาเปลี่ยนแปลง
อะไรนะนายว่าอะไรนะ
หูไม่ดีหรือไงเนี่ยโอ้โห
มันได้อะ
โอ้ขนาดเสียงเบาน่ะ ก็เสียง
คนที่ตอบเมื่อกี้ที่ชื่อคุณมาร์ค
ตัวเองเสียงดังมากมั้ง
อ๋อ
ยืนขึ้นอีกรอบหนึ่งให้หน่อยได้ไหม
มาร์คเคาเซอร์ครับ
เอาพูดใหม่ฉันให้นายพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถามว่าเคยไปมีเคยมีไปป่าลึกๆกับเพื่อน
นั่งลงได้
ครับผม
หรือเปล่า
ฉันตอบไปแล้วว่าเคย
แล้วโดนอะไรบ้างอ่ะโดนทำโทษหรือเปล่า
โดนอาจารย์ไล่ด้วยสิตั้งแต่หน้าป่าน่ะ ฉันก็วิ่งฉันสู้ชีวิต
เมื่อไหร่
ศาสตราจารย์วารัสคะ
โอ้ยชิบหายเอ้ย
นานมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเหรอมั้ง
คือหนูหนูเอ่อคือว่ามีนัดกับศาสตราจารย์ เอ่อมอร์กาน่านะคะหนูขออนุญาตออกก่อนได้ไหมคะ
นายอยากจะไปหาสิ่งของที่อยู่ข้างในป่าน่ะเหรอ
คือตอนแรกไปแต่มันมืดก่อน
ได้
โดนหวดไปทีนึง
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
อืม จะโดนหักคะแนนเอาดูสิ
ทั้งสองคนเหรอ
ก็มันยังไม่โดนไง
ใช่ค่ะศาสตราจารย์
แต่ว่าไมเนอร์เขาก็บอกแล้วนี่ว่าถ้าจะไปนะให้บอกเขา
นี่คือถ้าสมมติว่าเออ ถ้าสมมติว่าเขาเขาเขาจี้ถามอ่ะ ช่วยตอบด้วยนะ
ไม่อะฉันไม่ตอบ
เอาทำไมไม่เอากันเลยแบบเนี้ย ทำไมเห็นแก่ตัวจังอ่ะ
ที่บ้านเลย
แล้วทำไมนายต้องให้ฉันตอบ
แล้วทำไมถึงช่วยกันไม่ได้อ่ะ
แล้วแล้วทำไมต้องเป็นหน้าที่ฉันน่ะ
ก็นั่งอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันดิ
ไม่นายตอบเองสิ
ขี้งก
ฉันไม่ได้งก
อ๋อขอโทษที่ให้รอ งั้นขอสอนข้างหลังเลยแล้วกัน
ฉันสมอง
อ่ะการแปลงร่างการแปลงร่างเป็นศาสตร์
หมดแล้ว ฉันต้องมาเรียนเยอะขนาด
แขนงหนึ่ง
สอนข้างหน้ายังไม่รู้เรื่องไปสอนข้างหลัง
วิชาการแปลงกาย ซึ่ง
หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
มุ่งเน้น
ทำไมนายบ่นเยอะขนาดนี้
ในการสอนในปีหนึ่งนั้นจะเป็นการแปลงร่างจากสิ่ง
แล้วมันรู้เรื่องเรื่องไงถามหน่อยเอา
ให้กลายเป็น
ดูดิเนี่ยพูดไม่รอกันเลยอ่ะ
ที่ไม่มีชีวิตเช่นเดียวกัน
ไม่ถามเลยว่าเข้าใจหรือเปล่า
กระเป๋าเงินหรือว่า wallet ของเราให้กลายเป็น กระดาษ ทิชชู่ขนาดใหญ่ประมาณนี้
งั้นดูศาสตราจารย์ก่อนละกัน
ซึ่งการแปลงร่างนั้นจะเกี่ยวข้องกับการจัดเรียงโมเลกุลทั้งหมดใหม่ในวัตถุนั้น โดยใช้สมาธิ
เขียวเขียวเขียวข้างเราคาน
ไม้กายสิทธิ์ แล้วก็คำร่ายที่ถูกต้องในการที่ตวัดไม้กายสิทธิ์อย่างถูกต้องคำร่ายเปล่งเสียงออกมาชัดเจนและถูกต้อง
เขียวข้างชื่ออะไร เจอกู เจอกูปั่นยับหมดอะ
เป็นการปล่อย อนุภาคของพลังเวทมนต์ในตัวเราที่จะ ใช้ในการเปลี่ยนวัตถุสิ่งนั้นให้กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง โดยเปลี่ยนแม้กระทั่งโครงสร้างสีผิวหรือว่าแม้กระทั่งสีภายนอกของมัน
ศาสตราจารย์แม่งพูดไม่หยุดเลยกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เมื่อคุณฝึกฝนจนชำนาญแล้วสามารถ ใช้มันได้โดยไม่ต้องสามารถใช้คาถานั้นนั้นได้โดยไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์เลยเพียงแค่ดังใจนึกไล่คาถาไว้ในใจปุ๊บอย่างกระดีดนิ้วป๊อกมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เธอต้องการ
เยดโดมีเสียงดีดนิ้วด้วยเยดโด
พื้นฐานการร่ายเวทมนต์สำหรับวิชาการแปลงร่าง
ว่าไงล่ะ
อย่างที่เคยกล่าวไปในคาบต้นๆว่าการแปลงร่างนั้นเป็นคาถาที่ซับซ้อนมากๆ นั้น จึงเป็นศาสตร์แห่งหนึ่งที่ต้องการความเข้าใจความรู้และความเข้าใจในวิชานั้นๆในวิชาของฉัน ซึ่งคาถาการแปลงร่างเนี่ยเป็นคาถาที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่ายังแบ่งออกได้สองประเภทนั่นก็คือคาถาคงที่กับคาถาไดนามิก ขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าคาถาคงที่นั้นจะเป็นคาถาที่เมื่อเสกแล้วจะกลายเป็นสิ่งสิ่งนั้นอย่างถาวรโดยที่จะสามารถกลายกลับเป็นสิ่งเดิมได้ก็ต่อเมื่อ ใช้คาถายกเลิกในการคลายคาถานั้น แต่คาถาไดนามิกเป็นคาถาที่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ อย่างเช่นคาถาเอวิสที่เสกนกออกมาเราสามารถเสกนกที่เราออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์นั้นเสกให้กลายเป็นอย่างอื่นต่อได้ ประมาณนี้
อืม
แล้วก็ เกร็ดเล็กๆน้อยๆในวิชาการแปลงกายนั้น ยิ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมีรายละเอียดที่มาก เราก็ต้องยิ่งใช้สมาธิที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน หรือนั่นก็คือ มวลของวัตถุยิ่งมากแล้วเราก็ต้องใช้สมาธิแล้วก็พลังของไม้ พลังของเวทมนต์ในตัวเรา เพ่งไปที่ไม้กายสิทธิ์และร่ายเวทออกมา เพื่อได้ทำให้สิ่งสิ่งนั้นมีโอกาสสำเร็จในการแปลงร่างมากขึ้น
ขอบคุณนัทพงศ์ครับห้าสิบดวง
คลาสทั้งหมดของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลิกคลาสได้
โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
ขอบคุณครับ
รอสักครู่เดี๋ยวเปิดประตูให้
นี่ได้คะแนนแล้วก็ไปสินาย
ครับผมศาสตราจารย์
ก็ลุกอยู่มันไม่ยอมลุกเนี่ย
นึกว่าเข้าหอนอนกันแล้วซะอีก
อ๋อฉันเลคเชอร์ไว้นะอันนี้
ตอนแรกฉันว่าฉันจะตอบนะแต่เห็นเธอตอบแล้วฉันก็เลย
ไม่ว่าฉันไม่เรียนแล้วฉันฉันเรียนไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
บทที่หนึ่ง
ไม่มีใครรู้เรื่องหรอกไอสัตว์บอกให้
ตอนนั้นจะตอบบทที่หนึ่ง
ฉัน ไม่รู้เหมือนกันนะ
สอนบทที่หนึ่ง
เออลอเรน
ต่อเลยใช่ไหมครับ
ลอเรนเชิญจะไป ปรุงยาไหม
อ๋อฉันไม่เรียนแล้วแหละฉันไปเดินเล่นดีกว่า
ไมเนอร์เขาจะสอนบทที่หนึ่งต่อเลยใช่ไหม
เขาสอนบทที่หนึ่งต่อเราเล่นเราเล่นอยู่กับเพื่อนก่อนไหมอ่ะผมเพื่อน
ผมอยู่ได้นะครับใครยังไม่เรียนบทที่หนึ่ง
บทบทที่เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่ง
เขาจะสอนบทที่หนึ่งต่อเลยนะ
กูต้องกูต้องรอเรียนบทที่หนึ่ง
มานั่งรอเลยสิบสามคนเมื่อกี้ที่ยืนน่ะ
เอ๊ะเรน่า
เจ็ดเสร็จเลยไม่น่ายืนเลยสัตว์
ว่าไง
กูจะจ่อแม่งหน้าเลยอ่ะ
แยกกัน
เผื่อตั้งใจฟังเลยทีนี้
พวกเราต้องชอบวิชาแปลงกายมากๆแน่เลย
เราอยากไปเรียนปรุงยาแต่ว่าถ้าไม่มีใครดูมันก็ต้องอยู่
บทเมื่อกี้กูก็ไม่รู้เรื่องแล้วบทที่หนึ่งกูจะเหลือที่อะไรอ่ะ
ถ้าเรียนบทที่หนึ่ง ก็ไปเถอะ
หรือว่าเดี๋ยวเรามา
ห้าวันทีหรือว่า เจ็ดวันทีเราจะเป็นการ reset ต่อให้เธอสมมติว่าเธอเรียนบทแรกไปแล้ว
โทษที พวกเอลมาทำความสะอาดทุกอันนี้อยู่แล้วอ่ะน่าจะสะอาด
เรเน่เพิ่งเข้ามาวันนี้ใช่ไหมครับ
ศาสตราจารย์แม่งมัวแต่คุยกับนักเรียนไม่สอนกูแล้วมั้ง
ทำไมไงคิดอย่างนั้นน่ะ
นายยังไม่เรียนหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับ
พวกพี่อยู่ยุคไหนกันนะทำไมพูดค่ากับเจ้า
ผมดูเหมือนคนเอเชียไหมครับ
นายอาจจะไม่ถนัดวิชานี้นายก็เลยง่วงนอนหรือเปล่า
คาบแรกยังไม่ได้เรียน ไม่ได้บอกว่าคาบ
ใช่ครับ
อ๋อ เจสเหรอ
พ่อผมเป็นคนอังกฤษนะครับ ส่วนแม่ผมเป็น
นั่นสินะ
คนไทย
แล้วทำไมทั้งอันนั้นเม
คนส่วนมากมัก
สันหรือเปล่า
จะบอกว่าผม
กับโจเคทำไมนั่งอยู่คนเดียวอย่างนั้นน่ะทำไมไม่นั่งคู่กันน่ะ
จะตั้งใจฟัง
นี่หมายถึงอะไรครับ
นี่ไงชอบชวนคุยนี่ไง
ผมนิสัยเป็นยังไงล่ะครับ แม่ผมก็นิสัยเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ฉันว่าถ้าเราไปนั่งข้างหน้าเราจะรู้เรื่องกว่าหรือเปล่าบัดดี้
ไม่มีรู้เรื่องกันทั้งนั้นน่ะ ศาสตราจารย์พูดไม่รอกันเลยแทนที่ไม่ถามเลยว่าเข้าใจหรือเปล่าใส่ยับเลยอ่ะ
ให้เธอไม่รู้เรื่องอ่ะ
สมการมันคืออะไรฉันยังงงอยู่เลยอ่ะ
เธอไปนั่งข้างๆอาจารย์เธอไม่รู้เรื่องมันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีแหละ
บัดดี้ถึงไว้แล้วต้องกอบโกยคะแนนแล้ว
อ่าคือถ้าเรียนบทที่สองไปเมื่อกี้แล้วมาเข้าเรียนบทที่หนึ่งจะไม่ได้คะแนนนะแต่ได้เฉพาะความรู้
เอ้า
จริงเหรอครับ
โจเคไม่ได้คะแนนอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะยังจะเรียนกันอยู่ไหม
ผมว่าไปพาเพื่อนไป
ครับจินนี่ว่าไง
ใช่ใช่
รู้ทาง
ถ้าเราเรียนต่อเราจะไม่ได้คะแนนกันนะเราจะได้ความรู้นะ
ได้ เดี๋ยวเรา
โอ้โหกันไปดีกว่า ความรู้ก็ไม่ ความรู้ก็ไม่ได้บอกเลยความรู้ก็ไม่ได้
เราไม่สามารถได้คะแนนในรอบนี้นะเพราะว่า
ทุกคนคนลุกมา
ใครที่ได้คะแนนไปแล้วน่าจะยังไม่ได้คะแนนอีกรอบหนึ่งสามารถไปเรียนปรุงยาได้เลยด่วนๆเลยไม่งั้นห้องอาจจะเต็มแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านเองก็ได้
มามามา
อย่าอ่านเลย
คนค่อยๆวิ่งนะมานี่มานี่
ค่อยๆวิ่ง
อ๋อไมเนอร์ขออย่างหนึ่งนะ พอไปถึงแล้วอ่ะ ไปยืนเข้าแถวเราไม่ต้องคุยอะไรกันเลยนะ อย่าเสียงดังนะพอเราไปทีหลังนะ ไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งลงข้างล่างนะ นี่ไปยืนเข้าแถว
โอ้ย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 
เออแถวแถวละสิบแถวละสิบตอนแล้วตอนแล้วแถวละสิบ
มานี่มานี่
จะไม่รู้เหรอไม่ได้นับเว้ย
เอาไปเลยก็ได้
เขามีมารยาท
ที่นี่ไม่เห็นคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีทรงมีแซะมีทรงมีแซะเว้ยวู้ฮู้
เธอนำแถวเลยครับ
อย่าแทรกอย่าแทรกยิ่งต้องออกมายากตั้งแถวไม่
ฉันว่ามันเกินแล้วนะ
พี่อย่าได้มันอยู่
สวัสดีเนท
แป๊บนึงนะเห็นไหมเนี่ย
ใครนะ
ดารที
ไม่น่า
ไม่ยังไงหรอ
เพื่อนเธอเขาพูดว่าอะไรอะเมื่อกี้
อะไรนะ
สีเขียวนะเปิดไม่เลือกอยู่แล้วเราอะ
พูดว่าอะไรหรอ
เขาบอกว่าไม่รู้ไม่ไม่ได้นับด้วย
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวไม่เลิกคุยกับเพื่อนให้ขอโทษทีนะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านนะกริฟฟินดอร์ เป็นข้อถามดี
วิชาปรุงยาผมยังไม่เคยเรียนเลยครับ
ๆเดี๋ยวค่อยคุยกัน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.